สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ พาคุณผู้ชมไปเบิ่งรัฐบาลไทยค่ะ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ค่ะ วันที่ 1 นี้นะคะ คุณผู้ชมดูแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนอ้ายค่ะ จินตนาสิลงรัวๆ เลยเด้อค่ะ คุณผู้ชมบัดนี้ เพราะว่ามันเหลือหลายเนาะค่ะ มาขวัญใส่มื้อสุดท้ายเลยทุกเทื่อค่ะ ทุกงวดเลย ไม่พัฒนาเลยจินตนาเอ้ย จักว่ายากหยังแน่ค่ะ คุณผู้ชม งานราษฎร์งานหลวงค่ะ อันนี้ก็เตรียมดัดผมเนาะค่ะ ก็เลยนั่งคีบกระดาษอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เพื่อบ่ให้ทิ้งเวลาเนาะค่ะ ตากผ้าเพิ่งแล้ว เอา ข้าวก็ยังบ่กินค่ะ คุณผู้ชม รู้สึกว่าม่วนคักค่ะ สิลงแนวทางก็สิฟ้าวลงบัดนี้ ย้านพี่น้องถ่าเนาะ ผู้เพิ่นถ่า ผู้ถ่าเบิ่งของเซียนนั่นเซียนนี่ เพื่อเปรียบเทียบเนาะค่ะ เพิ่นก็รอค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ที่เฮ็ดให้รอเนาะค่ะ เทิงรอเทิงนั่น อากาศเป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม ทางบ้าน ของพี่ของน้องเฮานะคะ เป็นจั่งใด มื้อนี้คือทรงฝนสิตกค่ะ จินตนายืนเหงื่อไหลย้อยอยู่ค่ะ หรือว่าเฮาฟ้าวซื่อๆ บ่แม่นฟ้าวดอกค่ะ คุณผู้ชม สิแม่นสิฝนตกอีกอยู่มื้อนี้ จินตนาบ่ทันได้เบิ่งอุตุอยู่เนาะค่ะ ว่าฝนสิตกบ่ค่ะ บ่ทันได้เบิ่งอยู่ พยากรณ์อากาศอะค่ะ ก็เลยเป็นแดดหุบออกหุบเข้าอยู่ค่ะ แดดแล้วก็ครึ้มเข้ามาสลับกันค่ะ คุณผู้ชม เฮ็ดอิหยังก็คิดๆ เนาะ ตากผ้าก็คิดค่ะ สิไปไสก็บ่ได้ไปละค่ะ คุณผู้ชมก็นั่งลงแนวทางนี่ล่ะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้นำ แล้วก็นำแนวทางไปเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ ขอให้มีความสุขในการเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาสิฟ้าวลงให้ แล้วก็มื้ออื่นก็นั่งรอลุ้นกันค่ะ ข่าวดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งผู้ใดว่าสิถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ บัดทีนี้ ของเซียนไหนจะปัง ของเซียนไหนจะนิ่งเนาะค่ะเนาะ จอบๆ เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม ทางช่องจินตนามีอยู่สองแนวทางค่ะ มีลาวพัฒนา แล้วก็มีรัฐบาลไทย มีสองแนวทางเท่านี้ค่ะ ว่าสิลงฮานอยนำก็บ่คือดอกค่ะ คุณผู้ชม ให้มีบ้านของเจ้าของกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม มันสิได้บ่ต้องยากแบบนี้ค่ะ อันนี้ระแวงคนมาแต่ละมื้อเนาะค่ะ ก็มีผู้มานั่นผู้นี้มานั่งนำ เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้เขามาถามนั่นนี่ค่ะ โอ้ย เป็นบ้านที่แบบว่าเปิดบริการจริงๆ ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็มานั่งคุย จินตนาก็บ่กล้าไล่หนีแหละเนาะค่ะ เพิ่นก็คุยนั่นคุยนี่สัพเพเหระไป เฮาก็ฟ้าวอยากลงแนวทางค่ะ มันก็เลยค้างๆ กันอยู่แบบเนี้ยค่ะ แต่ละมื้อนะคะ เดี๋ยวผู้นั้นก็มาเอิ้นว่า พาไปนั่นแหน่ พาไปนี่แหน่นะคะ คักกว่าคนสาธารณะค่ะ คุณผู้ชม งานราษฎร์งานหลวง งานหนักงานเบา ลุย สมชื่อว่าจินตนาอีหลีค่ะ แปลว่านึกคิด แปลว่าถวิลหาเนาะค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชม เป็นนำชื่ออยู่เนาะ ก็เลยได้บริการคนแบบนี้ล่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาย้านเบื่อแล้ว จิไปเบิ่ง ลงเบิ่งแนวทาง เว้าพอให้มันได้เวลาค่ะ คุณผู้ชม เว้าพอให้มันได้เวลา พอได้เวลาพอสมควรก็จั่งค่อยลงแนวทางเนาะค่ะ คันผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม แต่ตอนจินตนาเว้า มันสัพเพเหระเนาะค่ะ ก็ไปเลื่อนไปเบิ่งตัวเลขโลดก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จะได้เห็นแนวทางค่ะ เทื่อแนวทางเข้าเนาะ บ่สิพลาดโอกาส มีแต่ว่าซังเว้าหลาย เลยบ่เบิ่งเลย เลยบ่เห็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สิเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเลื่อนไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนอ้ายเดินดีอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมานะคะ งวดนี้บ่รู้สิเป็นจั่งใด ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรให้วิ่ง 8 กับ 4 ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 1 นี่ค่ะ วิ่ง 8 กับ 4 บนล่างค่ะ แล้วก็เลข 8 กับ 4 มีตัวติดกันเป็นคู่กันได้ก็คือ 1 2 และ 9 ค่ะ 1 2 และ 9 ค่ะ แล้วก็จับคู่มีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ที่จัดให้ แต่ว่ามีตัวกันมาด้วย 1 คู่เป็น 7 คู่นะคะ ไปกลับบนล่างค่ะ 18 98 28 41 49 42 ค่ะ และก็ 29 ตรงกันกับเลขรถจินตนาเลยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าที่ว่างูเข้ารถเนี่ยค่ะ เห็นเพิ่น 49 98 28 42 แม่นหมดเลยค่ะ คุณผู้ชม ยกเว้น 1 ค่ะ ไม่มี 1 เนาะ ของจินตนาเนาะ แต่อันนี้มี 1 มาด้วย เอาสิ 14 หรือ 81 มาค่ะ คุณผู้ชม อาจจะ 18 สิมาออกบ่ค่ะ คุณผู้ชม รถบัสที่เป็นข่าวเนาะ อันนี้ค่ะ คุณผู้ชม อันเป็นหวยสัญจรพร้อมเนาะค่ะ เอาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 1 มีนาคม 2568 ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามาเห็นแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะ ให้มันๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใด คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนา ขอให้สมดังที่คิดนะคะ คุณผู้ชม สุขสมหวัง สุขภาพดีแข็งแรงทุกท่าน โชคดีทุกคนเด้อค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 เป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ สนับสนุนรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ